สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
พี่ๆ
า
แหมชอบจริงๆพอพูดถึงข่าวอาหารนะรู้สึกเช้านี้เราจะคึกคักกันเป็นพิเศษ
ค่ะ
<laughs> จะพาไปกินต่อแต่งานนี้ต้องบอกว่ากินธรรมดาไม่ได้นะคะพี่ๆคุณผู้ชมต้องกินให้ไวแล้วกินดุที่สุดด้วยค่ะในงานงิ้วมหาสารคามแข่งกินบะหมี่จานยักษ์จะสนุกจะจุกขนาดไหนไปดูค่ะ นี่แหละค่ะกินดุและกินแบบจนจุกเลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศในช่วงของพิธีเปิดงานค่ะเสียงที่ได้ยินนี่คือผู้ว่ารัวกลองเลยนะเพื่อเป็นฤกษ์งามยามดีให้สัญลักษณ์ว่าเริ่มต้นกับงานงิ้วและมหกรรมอาหารนานาชาติบริเวณที่จัดงานก็คือหอนาฬิกาเมืองมหาสารคามคึกคักจริงๆเพราะว่างานนี้เนี่ยเขาปิดถนนค่ะแล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารมาออกร้านกันเพียบ หนึ่งในกิจกรรมสนุกๆนั่นก็คือการแข่งขันกินบะหมี่จานยักษ์นี่ยักษ์ขนาดไหนอย่างที่เห็นเลยมีทั้งบะหมี่แล้วก็มีทั้งเกี๊ยวแล้วก็เครื่องมาทั้งหมดเห็นแบบนี้จานนี้หนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะสู้ไหมคะคุณผู้ชมผู้เข้าแข่งขันเนี่ยต้องกินให้หมดให้ไวที่สุดใครหมดไวก็จะเป็นผู้ชนะพอถึงเวลานาฬิกาจับปั๊บค่ะคุณผู้ชมแต่ละคนงัดวิธีเด็ดเลยเอาบางคนเน้นกินช้าๆแต่ชัวร์บางคนเน้นกินไวเคี้ยวไวในขณะที่บางคนว่าอะช้อนส้อมไม่ต้องขอมือเปิบเลยนะจ๊ะ และในท้ายที่สุดค่ะเวทีการแข่งขันนี้ก็ได้ผู้ชนะนะกินไวมากกินบะหมี่หมดภายในเวลาสี่นาทียี่สิบวินาทีเท่านั้นเองโอ้โหไม่รู้คุณพี่ใช้วิธีไหนเหมือนกันได้รับรางวัลไปต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะใครที่จะไปเที่ยวที่งานงิ้วยังไปกันได้นะคุณผู้ชมงานมีถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ที่มหาสารคามค่ะ ขยับมาที่อีกหนึ่งงานงานนี้ก็ใกล้จะถึงวันงานแล้วเช่นเดียวกันนะคะกับความงดงามของเทศกาลยี่เป็งงานนี้เขามีการจุดผางประทีปอย่างสวยงามเลยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศของปีที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ภาพที่เห็นค่ะดูแล้วเป็นแสงสว่างจากดวงไฟที่สวยงามราวกับดูแสงดวงดาวบนท้องฟ้าเลยนะคะ ที่เห็นนี่คือผางประทีปค่ะที่นำมาจัดวางบริเวณรอบๆกำแพงเมืองและคูเมืองเชียงใหม่ภาพบรรยากาศแบบนี้จัดขึ้นมาต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะคะกับเทศกาลยี่เป็งต้องขอขอบคุณภาพสวยๆจากทาง YouTube เริงปอยและเพจกูรูเชียงใหม่ด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่าใกล้จะถึงวันงานสำหรับปีนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันเตรียมพร้อมแล้วนะคะช่วยกันทำผางประทีปพูดถึงผางประทีปนั่นคือมีความหมายถึงภาชนะค่ะที่บรรจุเชื้อเพลิงจุดให้แสงสว่างเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยแต่ปัจจุบันก็จะเป็นหน้าตาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จะคุ้นกันดีค่ะเป็นเครื่องปั้นดินเผาและข้างในก็จะเป็นเทียนนำมาจุดแล้วก็จัดวางตามพื้นที่ต่างๆนะคะเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาณตอนนี้ต้องเร่งมือกันแล้วค่ะหล่อเทียนเทเทียนนับหมื่นดวงให้เตรียมพร้อมกับงานวันจริงที่จะเกิดขึ้นสำหรับเทศกาลยี่เป็งปีนี้นะคะจัดขึ้นวันที่เจ็ดถึงเก้าพฤศจิกายนที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จองตั๋วไปเที่ยวกันได้เลยคุณผู้ชมเชียงใหม่ช่วงนี้ไฮซีซั่นอากาศดีสถานที่ท่องเที่ยวเพียบเลยนะคะและก็อย่าลืมไปร่วมเทศกาลยี่เป็งกันด้วยค่ะ จะขยับพาไปที่สุพรรณบุรีงานกฐินงานนี้ต้องบอกว่ามีความหมายค่ะดูดีๆเพราะอาจจะมีโชคนะคะ
เห็นเลขอะไรบ้างครับ นะ
อ่าวิชาคณิตก็ต้องมาวิชาศิลปะใช้จินตนาการก็ต้องมี <laughs> ทำไมวางภาพนี้นานจังเลยอ่ะเออคุณผู้ชมช่วยดูมันภาพอะไรมันมีอะไรอยู่ในภาพนี้นี่อ่ะ ดูแบบนี้แล้วจะบอกว่างานนี้งานพิเศษจะบอกแล้วว่ากฐินเนี่ยไม่ธรรมดาเป็นกฐินที่วัดโป่งพรานอินที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะไม่ธรรมดาเพราะว่าคนมันแน่นวัดแบบนี้มันไม่ได้แค่มีงานกฐินงานเดียวคุณผู้ชมในงานยังมีพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณปางประธานทรัพย์ ความสูงสามร้อยเก้าเซนติเมตร ย้ำให้แบบนี้ได้ความสูงไปแล้วเนาะสามร้อยเก้าเซนติเมตรและในงานเองค่ะมีทั้งพระอาจารย์เกจิอาจารย์พราหมณ์ฤาษีมารวมกันทำพิธีบวงสรวงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีควายแฝดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลนำมาร่วมในพิธี และสิ่งที่หลายคนรอคอยมากที่สุดนั่นก็คือ อ่างน้ำมนต์นั่นเองเพราะว่าเจ้าอาวาสท่านปลูกเสกด้วยตัวเองเลยนะคะก่อนพรมน้ำมนต์ก็ต้องขอเวลาให้ชาวบ้านได้ลองดูกันหน่อยเห็นอะไรกันบ้างเนี่ยอ่าให้ดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> ดูทันใช่ไหมคะคุณผู้ชมอ่ะขอให้คุณผู้ชมสีสันวันใหม่โชคดีมีชัยในงวดนี้กันทุกคนนะคะ ปิดท้ายวันนี้ใจจะพาไปดูความน่ารักของน้องไอซ์เด็กวัยห้าขวบเป็นม้งน้อยค่ะอยู่ที่ภูทับเบิกช่วยคุณแม่เนี่ยขายของต้องบอกว่าน้องเนี่ยมีเสน่ห์มากขายของเก่งพูดจาฉะฉานเจื้อยแจ้วมากคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้เขาก็มัดใจลูกค้าได้เป็นอย่างดีแต่ลดราคาแรงแบบนี้เนี่ยคุณแม่มีงงเหมือนกันค่ะ
เองพี่ช่วยหนูอุดหนุนหน่อยนะ
เออเท่าไหร่นะ
อันนี้สี่กรัมเท่าไหร่ สี่กรัมหก ไม่เดี๋ยวหนูลดให้
เออลดให้เท่าไหร่
หนูจะลดให้สี่ห้าสิบ
อ๋อได้เอาใส่ถุงเลย
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้